จุดประสงค์ของการมาเรียนกศนของแต่ละคนนั้นมีจุดมุ่งหมายต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากจะถามแต่ละคนว่า ทำไมถึงมาเรียนกศน
การมาเรียนกศนคือ มันเป็นการ ลบล้างสิ่งที่คาใจตัวเองมาตลอดที่ว่าตัวเองไม่ได้เรียนมาตั้งแต่เล็ก แล้วก็ไม่ได้เรียนด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่าครอบครัวเราพอที่จะประคองทุกอย่างไปได้แล้ว ในฝ่ายครอบครัวก็ลงความเห็นว่าอยากให้ ทำสิ่งที่คาใจ
ไม่ได้ทำอะไรเลย คืออยู่ที่บ้านกิจวัตรประจำวันคือแบบอยู่แต่บ้าน รู้สึกแบบคือแบบ ตอนวัยรุ่นก็คือแบบว่ายอมรับว่าเกเรก็ระดับหนึ่ง ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรทำปกติก็คือช่วงนี้โควิด ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็คือจีนไทยจีนไทยตลอด เพราะว่าที่บ้านทำเกี่ยวกับนำเข้าสินค้า คราวนี้ก็เลยว่าเราไม่มีอะไรจะต้องทำก็คิดว่าอยากจะเรียนหนังสือเริ่มต้นเรียนหนังสือใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทางบ้านมีปัญหานะคะ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เรียน แล้วก็เกเรด้วยค่ะ แล้วก็ที่มาเรียนกศนเพราะว่ากศนเขาเปิดโอกาสให้เราได้เรียนแล้วค่ะเผื่อจะได้วุฒิการศึกษาเพื่อไปต่องาน แล้วก็มีงานที่ดีทำเหมือนเพื่อนๆเขาค่ะ
เอาไปพัฒนาอาชีพเป็นความรู้ค่ะ
เมื่อก่อนก็คือเป็นคนเกเรคนหนึ่งครับ แล้วเห็นเพื่อนเพื่อนจบกันเราก็อยากจะมี ความภาคภูมิใจของตัวเองบ้างครับอยากจะไปเรียน อยากเรียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็เป้าหมายของผมก็อยากจะจบ ปวสครับ เป็น เกี่ยวกับสายอาชีพนะครับ
เผื่อจะไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลของ PN หรือว่าเรียนต่อพยาบาลแพทย์อะไรครับ ตามสายงานที่เราอยากเรียน เพราะว่าผมจบสายอาชีพมา ซึ่งสายอาชีพไปต่อไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องเรียนกศนด้วยอายุด้วยอะไรที่จะไปเรียนสายสามัญ
ตอนนั้นเรียนหนังสือไม่จบนะคะ เกเร และที่มาเรียนกศน. เพราะว่า กศน. ได้เปิดโอกาสให้เราได้กลับมาเรียนอีกครั้ง และ จะได้ศึกษาหาวุฒิและมีงานดีๆทำค่ะ
กศน.เป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษา ที่ทำงานไปด้วย และต้องการความรู้และวุฒิการศึกษา เพื่อไปพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพของตนเอง ในอนาคตผมจึงเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะคว้าไว้ ผมจึงเลือกที่จะเรียนที่นี่ครับ
ที่มาเรียนกศน.เพราะตอนนั้นเรียนไม่จบ บ้านยากจนด้วย เป้าหมายในการมาเรียนกศนก็คือ อยากเรียนต่อให้จบมีอนาคตที่ดี แล้วก็นำไปใช้ในความรู้ในชีวิตประจำวัน
เพื่อต้องการมีวุฒิการศึกษา เพิ่มทางเลือกในการทำงาน เพื่อเพิ่มทางเลือกในอนาคตค่ะ กศน.เรียนง่าย สามารถเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วยได้ กศน.เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับดิฉันค่ะ เพราะว่าได้เลยวัยเรียนภาคปกติมาแล้ว ก็ยังสามารถกลับมาเรียนกศน.และได้วุฒิการศึกษา
มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย ไม่มีผลกระทบต่อการทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วย แล้วยังสามารถได้เจอสังคม ปรับเปลี่ยนความคิด เพื่อที่จะนำมาใช้ในอาชีพที่เราทำ แล้วก็ชีวิตประจำวันของเราอีกด้วยค่ะ
หลากหลายเรื่องราว หลากหลายปัญหา ที่ทุกท่านประสบพบเจอมา ทำให้โอกาสทางการศึกษาขาดหายไป ไม่ต้องกังวลนะคะ กศน.อำเภอปากช่องของเรา เปิดโอกาสให้กับผู้คนทุกช่วงวัยเข้ามาเพื่อพัฒนาตนเอง ยกระดับการศึกษาร่วมกันกับเราค่ะ